โอเคนะครับก็ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป อาร์ วี เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีแผนไว้ว่าจะเล่นฮีโร่ในตำนานนะครับ ซึ่ง ฮีโร่ในตำนานคือตัวอะไร คือ คือ วีโร่ ฮีโร่ที่ไร้ skin เพียงเพียงตัวเดียว ตั้งแต่ที่ปล่อยฮีโร่ตัวนี้มาไม่มี skin แม้แต่ skin เดียว เราจะมาเล่นฮีโร่ตัวนี้กันที่ชื่อว่าวีโร่นะครับ เซต rune พลังแฝงก็ประมาณนี้ ใครที่ว่ามันไม่ค่อยดีก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้ผมเล่นตามที่แบบผมถนัดละกัน ผมเล่นพลังการโจมตีบวกเก้า critical critical บวกเจ็ดนะครับผม แล้วก็เจาะเกราะหกสิบสี่ ดูดเลือดสิบหก แล้วก็อัตราคีสามสิบหกนะครับผม เพิ่มอัตราคีสามสิบหกเปอร์เซ็นต์อันนี้คือน้องนะเป็นหนึ่งเอิม อืมเข้าไปก่อน เอิมเป็นหนึ่งบอกรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บ ใช่ เองต้องรอแป๊บ ใช่น้อง มา เรามารีวิว เรามาบอกกันต่อเลยแล้วกันนะเมื่อกี้ เราเล่น ตอนนี้ผมเล่นน่าจะสองสองนะครับ ซึ่ง rune อันเนี้ยผมเอาไว้แบบในสถานการณ์อะไรก็ไม่รู้ ซึ่งเซตเนี้ยเหมือนว่าจะบางพิเศษนะครับ ซึ่งผมก็ว่าจะจัดเซตใหม่นะ ซึ่งของเนี่ยคือเอาประมาณนี้แหละสามชิ้นนี้เอานะครับ ขวานก็เอา คือมันก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกวีโร่อะเป็นตัวค่อนข้างขาตายนะครับ ซึ่ง เอาจริงนะควรเอาแบบถึกๆไปเลยวีโร่อะผมว่าเอาถึกๆ แล้วก็เอาแบบ damage สักนิดหนึ่งก็ยังดี แต่เซตที่ผมเล่นก็คือ นี่ rune ไอพลังแฝง พลังแฝงตีดูดเลือดเพิ่มเลือดแม่ง โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ คือมันแบบมันค่อนข้างที่จะพิสดารนะ แต่แบบอาถามว่าใช้งานจริงได้ไหมใช้งานจริงได้นะ คือเอาจริงนะ เปลี่ยนพลังพลังแฝงสีเขียวก็ได้ tank support เนี่ย เออสาย sup ก็ได้เนี่ย เอาฮิวเพิ่มเลือดไป เอานี่ไปก็ได้ ไม่เอาครับ ผมเอานี้ เพราะอะไรแบบผมรู้สึกว่าวีโร่เนี่ยมันแบบน่าจะจำเป็นแหละ เวลาตีแล้วมันต้องแบบเด้งเลือดอะเนาะ ซึ่งก็ประมาณนี้แล้วกันนะเซต item ประมาณนี้นะครับผม กูออกเข้าอะไรเยอะจังวะ เซต item ประมาณนี้ครับผม เซต item อันนี้ พลังแฝง อันนี้ rune อันนี้ มาดูกันว่าเราจะเฉิดฉายได้มากน้อยเพียงใด สองคิวทำดาบคู่ในคิง เองส่งคิวทำดาบคู่ในคิงเนี่ยนะ ใช่เวลาปะเนี่ย สงสัยต้อง stop คลิปรอแฮะ โอเคก็เดี๋ยวเรา stop คลิปรอน้องชายนะ รอน้องชายเราเสร็จแล้วก็ตัดไปในเกมจริงกันเลย ตัดแบบตอนเลือกตัวละครอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย ก็ไปเลยแล้วกัน let's go ครับผม น่าจะนานแหละ รอน้องชาย
A few moments later.
โอเคครับก็ตัดมาละนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็ เออ ซึ่งมัน <laughs> ผมนั่งรอนานมากเลยนะ กว่าน้องเขาจะเสร็จนะครับ ซึ่งน้องเขารับงานจากลูกค้าอยู่ก็ช่างมันเถอะ มา มาอยู่ในเกมกันเลยดีกว่านะครับ มา ถ้าเสียงเกมดังไปขออภัยนะผม ซึ่งเดี๋ยวเกมหน้าเดี๋ยวจะประยุกต์ให้เสียงมันดีกว่านี้นะครับ ผมขออนุญาตออกเป็นอันนี้แล้วกัน ขวานตีไวเขาเรียกอะไรเนี่ยตีไวเอาออกออกแทนดาบอันนี้เลยนะเขาเรียกอะไรดาบ อันนั้นดาบอะไรก็ไม่รู้ลืมชื่อนะผมบีโร่มาดูกันว่าจะแพ้หรือชนะนะเกมนี้กับเซตพลังแฝงที่คิดออกมาน่าอุบาทมากเลือดก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นเลือดแบบโอ้ ต่ำเตี้ยเลี่ยดิ่งมากแม่งโอ้โห เหี้ยบันไลแล้วไง คิดผิดคิดถูกเนี่ยเอาตัวเอาเอานี้มา ขอเปลี่ยนเป็นรองเท้าเกาะแทนแล้วกันนะผมซึ่งเพื่อความ อยู่รอดของเรา เออ ผมว่าก็โอเคอยู่นะไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้น ก็ตอนนี้ยังไม่น่าเกลียดครับ เรียบร้อยน้องพี่มันเอาสุด ยกนิ้วให้เลยใช่ แม่งรู้งี้ใส่ร่วมสาบานดีกว่า ไปกดไปกดลูกพี่ว่าต้องฟักคิดว่าแต่แทนผมไงโอ้โห จัดไปครับฟาร์มแปะ ก็คลิปหน้านะผมใครอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็พิมพ์มาได้นะพี่ผมอยากให้พี่เล่นซาต้าครับพี่อยากให้พี่เล่นซาต้าครับพี่อยากเห็นผมอยากเห็นพี่เครื่องตกครับ เออพิมพ์มาได้ อยากเห็นผมเครื่องตกก็พิมพ์มาได้ครับผมอยากเห็นพี่เครื่องตกครับพี่ เออนะครับ หรือใครอยากเห็นเล่นผมเล่นแวนเพราะว่าอยากอยากให้ผมไถบ้านเขาก็ได้ หรือเจ้าคิวกอดพี่เน้นหรืออสังหาริมทรัพย์เขาพี่ไม่ต้องบวกแค่เน้นไถบ้านพอ เพื่อนก็ไหวเนี่ยเพื่อนแบกไหวเออแม่งกดสองคนนะเนี่ยเพื่อนแบกไหวครับเพื่อนเขาแบกไหวนะ แต่ late game เพื่อนเอ่อเพื่อนจะด่าผมแหละถ้าถ้าเพื่อนแบกไม่ไหว late game ผมโดนด่ายับแน่นอน วีโร่เขาดีนะ ulti เขาปรับใหม่นะครับซึ่งมันน่าเกลียดมากๆอืมแปะแปะ ไปเลยน้องชายตี dark ตี dark ตี dark ก็ตอนนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับฟาร์มแล้วก็ตี object นะครับทำเลนไปแค่นั้นแหละ basic basic ทุกคนทำเป็นเลยเนาะ ทำเลน แล้วก็ตีปูครับแค่นั้นแหละฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าจะชนะ <laughs> แปะเรียบร้อย เอารองเท้าก่อนเดี๋ยวผมออกเป็นตีไวต่อเลยเพราะว่าแบบ เนี่ยเพื่อนแบกไหวเว้ยคือผมไม่ต้องทำเลยเลยเพื่อนแบกไหวเว้ย เพื่อนเขาเพื่อนเราเก่งไงเพื่อนเราเก่ง เพื่อนเราเก่งแหละเนาะใช่ไหม ผมก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นหรอกผมก็แบบพอพอเล่นได้อยู่ระดับหนึ่งอะ ฝีมือก็แรง diamond อะเออขึ้นคอนมาได้ไงก็ไม่รู้น้องแบกล้วนๆเชี่ย ที่ขึ้นคอนมาได้ไม่ใช่เพราะอะไรนะน้องแบกล้วนๆเออ อืมฟาร์มไปตอนนี้ เน้นฟาร์มครับเน้นฟาร์มเดี๋ยวผมแบบทำเลนให้เพื่อนแล้วกัน เพื่อนเราไหวเนี่ยปะกดเขาเนี่ยก็ไม่ใช่ละ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับ อืมลากว่าว มาดิ ผมแรงกว่านะ มาดิ โอ้ย สองหนึ่ง เมดรอเมดมานะผมจะใส่แค่นั้นแหละ โอ้ย หืม เฮ้ยมาเมียนมาแล้วมาโดนกู ผมรอแป๊บนึงนะตีดูดเลือดไป ตีเอาเลือดไปครับ เดี๋ยวรอนะสัตว์มึงอย่าออกมานะ เฮ้ยผมว่าฟาร์มก่อนดีกว่าไปโอเคครับก็ขออนุญาตตัดภาพไปเราฟาร์มแบบบ้าคลั่งเลยแล้วกันนะโอเคครับก็ไปเลย let's go มาล่างมาทำไมมาช่วยมาช่วยน้อง โอ้โหดูมันเดี๋ยวผมไปเติมบนสักแป๊บแล้วกันนะถ้างั้นนะเราก็ไปฟาร์ม blue ต่อเลยนะครับก็ ไปเราไปฟาร์ม blue ต่อดีกว่า มาล่างเพื่ออะไรมาล่างเพื่อไปฟาร์ม blue แค่นี้ก็เริ่มโกงแล้วแค่นี้ก็เริ่มโกงแล้วเลือดเราก็มีตั้งหกร้อยเนี่ย ก็โอเคนะไม่ได้น่าเกลียดอะไรขนาดนั้น ก็วิธีการเล่นวิโลที่ถูกต้อง เฮ้ยมันอยู่ในระยะโอ้ โอ้แม่งมันอยู่ในป้อมอ่ะโอ้โห ไม่ไหว ผมผมไม่เติมบนเพื่อนด่าเนี่ยมึงไม่เติมบนเพื่อนหายไหน ไปครับ เปล่าแล้วจังหวะนี้ใส่ป๊อปป๊อปป๊อปพันนิดลงหัว ตีมี่ชุบสวยนะเมื่อกี้เรียบร้อย อาแวนโอ้โหผมไม่เห็นแวน เฮ้ยนายถอยก่อน อันตีผมยังไม่พอนะเราหนึ่ง ไฟมันมันตีมี่เปิดสวยอย่างนี้ ตีมี่เปิดสวยอย่างนี้แวนไม่ได้แม่งอยู่สูงเกิน เอามังกรนะเพื่อนดึงไว้ก่อนเดี๋ยวตีมังกรให้ ผมว่าก็โอเคนะแบบเนี้ยมันตีแล้วมันดูดเลือด ด้วยความที่วีโร่มันมี buff เพิ่มความแรงความแรงของ skill ตีธรรมดาด้วยไง มันเพิ่มมันเพิ่มพลังการโจมมันเพิ่มพลังการโจมตีอ่ะอันเนี้ยมันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะเล่นได้ หรือไม่เพื่อนแบกแค่นั้นแหละเพื่อนแบกจนผมเกิดจนแบบ มันตีเริ่มมันตีแบบ ผมน่าจะเกิดได้แหละผมแบบขอไม่อวยมากจนเกินไปนะไอเซตบ้านี่ เหมือนทีมผมเพื่อนแบกเนี่ยปะมันตีดูดเลือดทีละสองร้อยทีละห้าสิบ ทีละหกสิบทีละร้อยเนี่ย ตีปุ๊บร้อยร้อยหกสิบสอง ตีคลิปแล้วเนี่ยถ้าตีคนผมไม่รู้แล้วดูดเลือดเท่าไหร่ คือดูดเลือดตอนนี้คือยี่สิบหกอ่ะคือดูดเลือดแบบเฮียยี่สิบหกเลยเหรอ โห โอ้โห ไปหมดแล้วไปหยุดซะอันติ ไปฟาร์มต่อ ไอ้เฮียคนดูถามแล้วมึงฟาร์มเฮียอะไรตั้งนานเนี่ยคนดูถามแล้วมึงฟาร์มอะไรเนี่ย น้องชายโอเมนพี่ขอโทษนะน้องพี่ฟาร์มอยู่ พี่จะเกิดให้ได้ โอเมนไหวแล้ว เฮียแม่งไปเติมน้องจนน้องจะด่าหัวเนี่ยพี่ชายก็ลงไปน้องชาย เลนบนเพื่อนแบกสุดๆเกมนี้ คือเอาจริงๆนะกูเป็นตัวประกอบ <laughs> ผมเป็นตัวประกอบชัดๆเลยเนี่ยในเกมเนี้ย ผมเป็นตัวประกอบที่สุดละเอาจริงเพื่อนแบกส่วนผมก็เป็นตัวประกอบเดินเล่นในเกม ไม่ตัวประกอบสมมติหรอกผมตีป้อม แตก เฮ้ยวีโร่มันถ่ายป้อมแรงอยู่นะ อ๋อ warp ใส่ creep ได้ด้วย เพิ่งรู้เนี่ย มัน warp ใส่ Vanguard ได้ใช่ปะดังนั้นผมออกเป็นอันนี้แหละดิสุละ เฮ้ย โหแม่งแม่ง flicker เลยวะ เฮ้ยผมว้าไปใส่เคสด้านบนดีกว่า เฮ้ยว้าไงวะ ว้าไม่ได้ทำไมกูว้าไม่ได้ว้าไปแล้ว เจอกู อืมโดนไปดิน้อง โดนไปดิน้องแปะโซโล่ฟินิกชิวๆ ตีไม่เข้าดิน้อง เฮ้ยขี้โกงอยู่นะเนี่ย ทีหลุดเลือดสองร้อยเหี้ยขี้โกงอยู่ เฮ้ยโอเมนถอยมาน้องน้องพาวถอยไป เอาเพื่อนเพื่อนอย่างนี้เพื่อนอย่างนี้เปิดให้อย่างนี้ ถอยด้วยเพื่อนเอา object ด้วย ตามข้าพเจ้ามาข้าพเจ้าจะนำพวกเจ้าไป ขี้โกงเหี้ยดูดเลือดสองร้อยสองร้อยเจ็ดสิบอะโคตรขี้โกง ดูดเลือด วีโร่ดูดเลือด ไปเซตนี้ก็น่าเกลียดอยู่นะ คือเอาง่ายๆผมรู้สึกว่ามันต้องมีตัวแบบ มีคนที่แบบยืนรับ skill ให้หรอมั้งไม่รู้สิ ผมไม่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเล่นกับเล่นอะไรกับไอตัววีโร่เนี่ยมันเข้ากันที่สุด ถ้าเล่นเซตนี้ผมรู้สึกว่าแบบ มันโซโล่แบบไหวนะเพราะมันดูดเลือดแล้วค่อนข้างที่ damage จะจัดจ้านเลยนะครับ มันไม่ได้ถึงขั้นกากมันถึงขั้นโคตรแรงเลยเนี่ย เอออย่าให้โดนนะสวยงามเพื่อนตีแบบ ulti ใส่หน้าอีกโป๊ะโป๊ะโป๊ะ ผลักต่อ อืมสวยงามเพื่อน สวยงามน้องชายพี่เรียบร้อย double kill คิกซี่ว่าไงเจ๊ไม่ตายง่ายหรอกกูกูมีเกิด โป๊ะ โอ้ยโอ้ยเกือบตายหลบหลบได้เกือบตาย ไม่เป็นไรครับผมมีดูดเลือด นี่นี่นี่ดูดเลือดสี่ร้อยโคตรเฮี้ยโคตรเฮี้ยดูดเลือดสี่ร้อย what the fuck ดูดเลือดสี่ร้อยโอ้ ไม่ต้องไปไหนละ หนุ่มนะโอ้ น้องน้องเปิดเปิดทีมใหญ่เลยหนุ่มนะเนี่ย หนุ่มนะพิมพ์ไปดิหนุ่มนะ จะตายก็ไม่ตายนี่แหละวีโร่ ขี้โกงเฮีย <laughs> โอเคก็ทำ object ทำเลนไปแล้วกันตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรมากทำเลนไป ทำเลนไปตอนนี้ ดูเลือดขี้โกงมากไม่ต้องกลับนะข้อดีก็ก็ดีอยู่เงี้ยแหละไม่ต้องกลับบ้าน ดูเลือดเฮ้ยกระจอกมาก ถ้าโอเมนถ้าน้องชายพี่หนุ่มนะจับได้เนี่ยผมก็ต่อได้เลยนะเพราะว่ามันขี้โกง เอาเฮียลุย แทงป้อมทีน้องชาย แทงไม่มีใครแทงป้อมไอสัตว์ถอยเถอะถอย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 เฮ้ยลิเลียถอยนายถอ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 ย เฮ้ยเอาตัวนี้ดีกว่า หนมนะเจ๊หนมนะเจ๊หนมนะเจ๊ น่าจะเกิดแหละด้วยความที่ทีมผมมันเกิดแหละมันก็เลยค่อนข้างที่จะเล่นง่ายมั้ง ใช่แหละเพื่อนแม่งทีมแม่งเกิดเฮียเกิดจัดจัดอะไปทำเลนดีกว่าปะ ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน ทำเลนก่อนถอยก่อน เคลียร์เลนก่อนก็ตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ขออนุญาตเคลียร์เลนครับแล้วกูปิง ปิง ทำเลนก่อนนายถอยมาให้หมดเลยทำเลนก่อนอัตราคีผมอยู่ที่อะไหร อัตราคีสามสิบหกอ่ะ คือตีตีแบบโอกาส เอ้ยมาเอามาเอา buff buff ฟ้ามา carry กูไม่เปิดไมค์อีกเปิดเลยเจริญพร ไม่เปิดไมค์ไงเพื่อนไม่รู้หรอกช่างมันเถอะเราตีเอา buff ไปซะเอาแดงเลย เอาแดงเลยโอเมน เออเอาแดงมาเลยนาย เราให้แดงเอาไปเลย อยู่แม่งกัดอยู่แม่งดูดอยู่แม่งกัดผม กูไม่ยอม เฮ้ยฟีนิกซ์จ้าสวัสดีจ้าน้องสาวสวัสดีจ้าสาวน้อย สวัสดีจ้าสาวน้อยโอ้ย carry ฝูงฝูงอะไรเนี่ยเรียบร้อยหนึ่งคิว อ่า โอ้โหมันรุมซอยผม แต่ได้คิกซี่มาก็โอเคอยู่นะ มาแล้วครับมาแล้วผมมาแล้ว เฮ้ยแม่งวอนแม่งจะมีเฮก้าปะเนี่ยเฮ้ยกูออกเกาะสะท้อนแป๊บเจอกู ผมออกเกาะสะท้อนแป๊บนะ รอแป๊บกูจะออกเกาะสะท้อนเจอกู พันหกร้อยผมฟาร์มมาเกาะสะท้อนก่อนตอนนี้นะครับไม่ใช่อะไร ฟาร์มมาเกาะสะท้อนเอ้ยฟีนิกซ์เปิดแล้วนาย โดนกูลาดแน่นอน สวัสดีจ้า เอา รอลาดอยู่เต็มที่เลยนาย โอ้โหไม่ได้ด้วย ulti วิโรเท่าไหร่ ชาร์จแรงขึ้นสูงสุด ก็สองพันนี่สงสัยต้องกา damage ไปแล้วโอเคก็กูรอเกิดใหม่อีกครั้ง <laughs> ตายโง่ๆเมื่อกี้โอเคก็รอเกิดใหม่อีกครั้งก็โอเคครับตัดเลย เกิดแล้วแล้วกลับมาอีกทีคือบ้านจะแตกไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยวันนานี้ เอามันน้องเบา ไม่ทันเคลียร์คลิปด่วนน้องชาย มาเลยกูมีเกาะสะท้อนรอแป๊บ เกาะสะท้อนจะทำให้พวกเจ้าตัวแตกเองแปะเฮ้ยลาดเพื่อนไอ้เหี้ยอันนี้ลาดเพื่อนโอ้โห sorry นาย sorry น้องชายโอ้เหี้ยลาดเพื่อนเพื่อนด่าคุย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  เป็นไงล่ะเจอพลังพลังวีโล วีโลมหาเทพ มหาเทพขวานยักษ์ เฮ้ย เฮ้ยแม่งโซแม่ แม่งเล่นกับเวน รอไปหนึ่งนะเจ๊ รอเกิดแบบ อันนี้เพิ่มเลือดเท่าไหร่เพิ่มเลือด ทำเรียนไปตอนนี้ไม่ต้องทำอะไรมากทำเรียนไป ตี slow ผมว่าออกอันนี้แทนก็ได้มั้งตี slow อ่ะมันขายได้ราคาอะไร ออกเป็นนี้แทนจบ เฮ้อเจอกู เดี๋ยวดักพุ่มเล่นแล้วกัน damage สองพันอะขี้ ไม่ได้ออกดาบขี้เนี่ย damage สองพัน ขี้อ่ะขี้เกียจน่าเกลียดจัดขี้เกียจ what the fuck น่าเกลียดจัด
ใจเย็นๆ ค่อยๆ ฟาร์มก่อน
ทำเลนก่อนตอนเนี้ย น่าเกลียดอยู่นะเอาจริง เดี๋ยวผมเคลียร์บน
กำลังไป รวมตัว ต้องการกำลังเสริม
ผมว่าหนึ่งหนึ่งกับมันไม่ไหววะไอ ไอเนี้ย ผมมอทอสผมว่าหนึ่งหนึ่งไม่ไหว เฮ้ยถอยก่อนนาย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เฮ้ยเฮ้ยลิเลียแม่งลิเลียแม่งโซโล่เชี่ยสุดจัดเจอกูบ้านมึงเป็นของกูละ เฮ้อฮ่อฮ่อฮ่อถอยเลยน้องถอยน้องบ่าวถอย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  เอาเลย โอ้ยตายหาแล้วกูวิ่งมาคนเดียวงี้ กลับดีรอเลย หนีต่อแค่นั้นแหละ ตีแล้วก็หนีตีแล้วก็หนีผัดไปเรื่อยๆแค่นั้นแหละ เดี๋ยวรอมาอีกเนี่ยจะเล่นมันเนี่ย เฮ้ยมีก่อสะท้อนเจ็บดีน้อง เฮ้ยผมว่าคิกซี่ผมไหววะ เฮ้ยถอยก่อน ไหวไหมนะ ผมผมเล่นคิกซี่ดีกว่า โอ้ทีมตายหมดแล้ว dude bro กลับเลยดีกว่าแม่ง กลับไปช่วยเพื่อนก่อนตอนนี้ ขายก็เกิดก็ซื้อไม่ได้ตอนเนี้ย เคลียร์นี้เสร็จก่อนเราช่วยเพื่อน เฮ้ยน่ะ buff แดงหน้าเอาดิ ลูอี้เหรอ เฮ้ยเอามอทอสไปตัดแทงมันตัดแทงมันตัดแทงมัน ตัดแทงมันเนี่ย support tank ตัวเดียวของมัน ดักหน้าแป๊บ ไม่ทันวะน้องหนีแบบ
skill สอง ยังไม่พร้อม ถอย ถอย
โดนไปดิ ไหวปะนะน้องไหวปะนะ โอ้โหเงินไม่พอโอ้โห sad เลย เงินไม่พอน้องบ่าวอ้าย น้องบ่าวเงินไม่พอ double kill ตายคู่ไม่ได้สัก kill ด้วย sad ว่ะ โหน้อง โอ้เฮ้ยทีเกมนี้มันตึงยังวะโอเคก็ตัดตัดไปตอนเกิดเลยแล้วกันนะเราทำเรียนแล้วรอดันดีกว่าโอ้โหเกือบตายแม่งโคตรแรง โหเลือดผมมีหมื่นกว่า ได้เลยน้องบ่าวเดี๋ยวพี่เคลียร์คลิปให้ โอ้ยคลิปคลิปคลิป แล้วคลิปแม่งไม่ตีผมด้วย ulti stun ไปแล้วอะ โหผมว่าต้องรวมดันอย่างเดียวตอนเนี้ย
เรายังไม่เกิด
โอ้ skill ไม่ออกตาย โอเคตัดมาอีกครั้งก็คือผมอยู่บับบูนะกำลังจะไปเอาคิกซี่นะครับกำลังตัดกำลังจะไปเอาคิกซี่ รอมารอมา มาปุ๊บกูเล่นเลยเนี่ย โป๊ะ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 ไม่ตาย โป๊ะ โอ้ย โอ้ยเทนเทนเทนไม่ได้แล้ว โอ้ยไม่คุ้มตาย โอ้ยลิเลียซ้อนสวย โอ้โหสวยงามมากนายซ้อนสวย ไม่เป็นไรเสียหนึ่งได้สองคุ้มแหละ late game เอาเลยน้องบ่าวพี่ต้องจบได้น้องพี่จิบพี่หยิบวีโร่วีโร่ที่ไม่มีประโยชน์ จัดไปน้องชายจบเลย จบ เน้นป้อมก่อนน้องจบเลยพี่ชายพี่ชายกำลังดูอยู่จบเลยน้อง วิ เรียบร้อย <laughs> คิดว่าจะแพ้ซะละหยิบวีโร่มาโห เป็นไงมึงฮีโร่ในตำนานจะทำให้มันเฉิดฉายครั้ง เอาจริงๆนะผมคิดว่ามันต้องมีตัวที่แบบคอยช่วยอยู่อะ support อะเออ เอาไป support ก็ได้อยู่ละมั้งเนาะวีโร่มันต้องมีคนเล่น poke ให้ต่อเนื่องเงี้ยเออ โอเคก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมีเท่านี้แหละเดี๋ยวผมไปตัดไล่เลี่ยกันเอาแล้วกันนะเครื่องคลิปแม่งโคตรนานเลยแหละเอาจริงเหรียญทองที่สี่ เย็ดยอดเยี่ยมมากเหรียญเงิน นี่สลิมเอา เอ็ม วี พี ไปเลยน้องชายพี่ โอเมนได้หรือเปล่าโอเมนได้เหรียญเงินสุดยอดมาก นี่เหรียญเงินสามคนลิเลียไม่ได้ได้ไงเอ่ย solo dark ให้เลยนะเนี่ย อืมกดไลค์ให้แล้วกันเอาไปคนละไลค์เออ แลกไลค์กันน้องชาย โอเคผมก็เป็นไงบ้างนะผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อคลิปต่างๆหรือว่าคลิปวิดีโอแบบนี้ด้วยกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับไปละพอละไม่มี <laughs> คือท้อละ ไปนั่งเล่นต่อดีกว่าขอตัวอื่นที่ไม่ใช่วีโร่โอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับครับหมูครับไปละบ๊ายบายครับไปละ
Up on dirty money, I give it a curve back. Cut off the brain and I get my bitch a new. Either you running y'all gang or you Got a New Orleans bitch and then that pussy voodoo. Ain't not a nigga now. I put the new four G's on the G. I trap into the bloody bottoms.